สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลย
ครับผมนิวตันครับรับบทเทนครับ
กันเนอร์ครับรับบทแจ็คครับ
ให้เล่าให้เล่าเล่าเลย
อ่ะคุณแจ็ค
ครับ
เล่าก่อนเลยครับ
character เหรอครับเป็นคนนิ่งๆครับผมใช่แต่ว่า บอกเลยว่าพูดน้อยแต่ว่าต่อยหนักนะครับผม
เออ
เออเล่นเกมเก่งมากครับผมเราอาจจะพูดเยอะไม่เท่ากับเอ่อพี่แม็กกี้กับพี่บาสนะครับผม อ่าแต่ว่ารับรองว่า skill การเล่นเกมของเราเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากการพูดนะครับโอ้ยล้อเล่นครับผมก็เก่งเลยแหละครับ
ครับผมเทนนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวละคร Secret แล้วกันนะครับผมซึ่งมาเปิดตัวครั้งนี้ครั้งแรกครับ ซึ่งเทนเนี่ยเขาก็จะมีปมของเขา ซึ่งบอกเลยว่าเป็นคนที่ เหมือนกับว่ามีอะไรอยู่ในใจตลอดครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูครับ ซึ่งเทนเนี่ยอยู่ทีม Blue Viper ซึ่งเป็นคนทีมกับกันนะครับ ซึ่งเราเป็นคู่แข่งกัน
ผมชื่ออะไร
แจ็คครับ ใช่ครับคนละทีมกับคุณแจ็คนะครับ ก็รอดูครับอะไรใหม่
ครับ
มีอะไรใหม่ๆ
อ่าก็ต้องขอแบบเท้าความก่อนว่าเราเนี่ย เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ๆ ใช่
ใช่แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันจบลงยังไง ทำไมเราถึงอยู่ทีมตรงกันข้ามกัน
ใช่
ทำไมเราถึงต้องแข่งกันอันเนี้ยต้องมาติดตามดูในซีรีส์แต่ถ้าใครทนไม่ไหว
ใช่
ซื้อนิยายอ่านครับผม ใช่
เออคือยังไงคะอดีตเคยเป็นเพื่อน
ใช่
แล้วปัจจุบันล่ะ
ปัจจุบันเป็นมากกว่านั้น
คู่แข่ง คู่แข่ง
เฮ้ย
ตอนนี้ผมเป็นคู่แข่งกับคุณ
อันนี้พูดถึงในเรื่องหรือชีวิต เออนั่นน่ะสิ
ในในเรื่องครับ
อดีตเคยเป็นเพื่อนปัจจุบันสามพยางค์
อ่า
อ๋อ มากกว่าเพื่อนก็ห้าพยางค์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
โอ้โห ไปลองเดาไปลองเดากันดูครับ
ไปลองเดากันเล่นๆดูนะครับผม
ใช่เอาแล้วถ้าจริงๆเนี่ย คือเราจะเป็นแก๊งสามคนก่อน ก็คือจะมีแจ็คทีแล้วก็เทนครับ ซึ่งแบบว่ามาจากเล่มเล่มแรกเลย ซึ่งเป็นเพื่อนกัน
อ่า
แล้วก็เรามีแบบ contrast บางอย่างกันทำให้แบบผมต้องแตกทีมไปอยู่อีกทีมหนึ่งก็คือ Blue Viper แล้วเขาก็ไปก่อตั้งทีม Free Sweet Brother กันเอง
ใช่ ก็ทีมคุณไม่ขี้โกงไง
ไม่ไม่จริงครับ
ทีมคุณไม่ขี้โกง
แล้ว
เล่มแล้วให้จบเล่มแล้ว
แล้วคุณมาทำ
อ๋อโอเคขอโทษครับ
คือพวกผมเป็นผู้ถูกกระทำครับทุกคน อันนี้ผมพูดตรงๆ
เอาเถอะพี่คนดูเขารู้
ก็พูดรอดูแล้วกันให้คนดูตัดสิน
เออ
โอเค
ทำไมคุณดูอัดอั้น
เพราะว่าผมโดนโกงไงผมไม่ยอมหรอก
เขาโกงเขาได้ใจเราหรือเปล่า
เขาขโมยของผมไป
เอ
ครับ
อ
ชงหวานเจี๊ยบ
ฮะไม่ใช่ใจนะ
เลยเหรอ
พี่ขโมยเน็ตผมไปทำไม
<laughs>
ผมเล่นเกมไม่ได้
เฮ้ย แล้วก่อนหน้านี้เห็นมีไปแข่ง ทางการีน่ามาด้วยเรา
อ๋อใช่แล้วครับผม
ผมไปดูด้วยนะ
เฮ้ยเราไปเชียร์เขาเหรอ
วันนั้นผมไปดูด้วย ที่แบบเห็นเห็นในที่เขาลงกันที่แบบข้อศอกที่แบบว่าข้อศอกผมมาแหละ
จริงๆอ่ะ เออ แฟนคลับบอกจำข้อศอกได้อย่างนี้
นี่เดาผิดหมดเลยไม่มีใครเดาเป็นผมเลย
เดาผิดหมด
เรียกว่าเฉลยเลยวันนี้
วันนี้มาเปิดตัวครั้งแรกครับครั้งแรก
ใช่
เขาเหรอ
ก็ไปดูดีกว่าว่าขี้ซุยจะเก่งสักแค่ไหนใช่ไหม
เขาเขาก็ดีครับเขาเขาน่ารักเขาแบบว่า กลับจากฮาร์บินเขาก็มีของฝากอะไรแบบติดไม้ติดมือมาด้วยใช่ผมก็อุ๊ยดีใจเลยอุ๊ยเขาแบบซื้อของมาฝากเราอะไรอย่างเงี้ยเออสรุปก็คือทุกคนได้เหมือนกันหมด
เออ ใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่ใช่ของของกันพิเศษ
อ๋อยังไงใส่ไข่ปะ
มากกว่าชิ้นหนึ่ง
อ๋อโอเค
เพราะว่าอะไรมากกว่าเพื่อนไง
เฮ้ยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
อาจจะยังนะ
อืมดูตัวเองก่อน
เออ
นี่อ่ะแล้วสองคนเคยแบบได้เล่นเกมด้วยกันไหม
บ่อยครับ
เล่นครับเราจริงๆเราสร้างกลุ่มกันแหละจริงๆก็มีเจ๋งด้วยครับน้องเจ๋งก็คือ
ใช่
ชื่ออะไรครับแหลม
ใช่แหลมครับ
มีแหลมแจ็คเทนครับจริงๆก็เล่นด้วยกันก็คือ form form ทีมกันเพราะว่าผมก็ต้อง train ให้ขี้ซุยเนาะเพราะว่า บูไวเปอร์เขาก็แบบ ระดับ top อยู่แล้ว
อ่าก็อันนี้ก็
อันนี้ยอมรับคุณยอมรับหรือเปล่าโอเค
ยอมรับอ่ะอันนี้ผมยอมรับแต่โดยดีว่าคุณอ่ะเป็นตัว top มาก่อนตอนที่คุณเนี่ยยังอยู่ทีมกับเรา
เห็นไหมล่ะ
แต่พอคุณแยกทีมแล้วเนี่ย คุณก็ skill แบบตกต่ำลงคุณแบบไม่ได้เก่งเหมือนเดิม
ผมว่าคนดูเขารู้แหละให้คนดูเขาตัดสินเองเนาะ
โอเค
เห็นไหมล่ะ อ่าอันนี้ชีวิตจริงแล้วเนาะคุณพี่เนาะโอเค
ก็ บันเทิงครับบันเทิง จริงๆแบบเจอจริงๆเคยเคยเห็นเขาแบบมาหลายครั้งแล้วแบบว่าในในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยครับแบบพอมาเข้าห้อง cast ด้วยกันก็เออรู้สึกว่าเข้ากันได้ครับผมรู้สึกว่าเข้ากันได้ก็
ใช่ครับ
ก็เลยได้คู่กัน
ใช่
อืมคือไม่ไม่ใช่แค่เราที่ที่มองเห็นภาพว่าเออเราสองคนเข้ากันได้แต่ว่าทางผู้จัดเองผู้กำกับเองก็มองเห็นว่าเออมันไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับตัวผมนะครับก็จริงๆรู้จักกันแล้วแหละเขาก็บินดีกรีเนาะพ่อค้าแตงโมปั่นงานเกษตรนะใครๆก็ต้องรู้จักผมเคยไปอุดหนุนเขาด้วยนะตอนที่แบบยังไม่
โห
ยังยังยังไม่รู้จักกัน
เอาเหอะ คุณไม่ชอบเกษตรแฟร์ไม่ใช่เหรอ
แต่ผมไปครั้งหนึ่งเขาจะอยากไปเห็นกับตาว่าไอ้ที่เขาแบบโม้ๆว่าหล่อๆเนี่ยสักแค่ไหนใช่ไหม
อ่ะแล้วพี่เห็นกับตาเนื้อหรือยัง
เห็นแล้ว
เป็นไง
ก็มา cast เลยเห็นไหมล่ะเออ
เอ้ ย อ่ะแล้ววันเนี้ยพี่เห็นกับตาเนื้อยัง
แยกได้เลยมั้งพี่
เฮ้ยขอร้อง
ครับก็นั่นแหละแล้วก็มีโอกาสได้มา cast ด้วยกันก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่แบบได้ได้ได้เล่นด้วยกันครับใช่ก็ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบก็มีความสามารถแล้วก็หน้าตาดีหล่อเหลาก็สมดีกรีเขาแหละครับ
ครับ
เขาหล่อถูกใจเราไหม ช่วยแล้วนะ เออ
พอพอไปวัดไปวาได้อยู่
เฮ้ยโอ้ยโอ้ เดียวเลยอ่ะ
เอาเถอะพี่
อ่ะอ่ะฝั่งเธอ
คือถ้าสมมุติว่าพี่จะขอแยกตอนเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะคู่ใคร
<laughs> ไม่ไม่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มรอดูรอดู
เออเพิ่งเริ่ม คือจริงๆแบบพี่นิวตันนิสัยดีครับผม คือแบบพูดอะไรก็แบบเห็นเห็นพ้องแบบต้องกันหมดทุกอย่างเลย คือแบบชี้นกก็เป็นนกชี้ไม้ก็เป็นไม้
เรียกเออเรียก อืมใช่ครับใช่
ใช่
อันนี้คือคุณกำลังทำคะแนนอยู่หรือเปล่า
ผมไม่เคยทำเลยครับผม พี่เขาทำอย่างเดียวเลย อืมผมนี่อยู่เฉยๆฮะ
ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร
ทำคะแนน
อ๋อ
กี่โมง
ครับ
เออเออ
ผมมาก่อนนะพี่
เออเอาเลยครับได้เลย
อ่ะแล้วสุดท้ายแล้วฝากซีรีส์ให้กับแฟนหน่อยดีกว่า
ครับผมไปเลยครับ
ครับก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับผม BeMyPlayerTwo นะครับผม อะไรนะชื่อภาษาไทย
สอโซ่ล่ามทีครับผม
ซอโซ่ล่ามธีเออ
เล่นเองหรือเปล่า เล่นเองหรือเปล่า
ก็ character ตัวเองครับ
เออ
เออ
ครับ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สามารถติดตามชมได้ทาง วี ที วี ครับผมก็
เท่านั้นนะครับผม
yes เจอกันครับ
เจอกันครับ